อาบุญกุศลเทพเทวดาปกรักษาทีนี้มาอนุโมทนาศรัทธาญาติโยม ให้มีความสุขให้มีความเจริญทั้งโลกิยะโลกุระโลกุตระให้ นึกหวังสิ่งชอบประกอบธรรมนองของธรรมขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการอายุมั่นขวัญยืนอุปถัมภ์ค้ำชูชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักเคารพยิ่งของพวกเราทั้งหลายสืบต่อไปซึ่งกำลังนำบุญกุศลติดตาม ท่านทั้งหลายไปทุกภพชาติทุกช่องอาศัยความตามข้าเข้าสู่พระนิพพานเป็นสารยถาวริสเพปุเรนตุ สังกัปปะจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเตภวตุสัพ คลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเต